สวัสดีค่ะเพื่อนๆดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวรุ้งนภาเสืออิ่มนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะนำมานำเสนอการรายงานรายจ่ายเงินเดือนของพนักงานนะคะ โดยใช้สูตรต่างๆในระบบ Excel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ก็คือการกดเข้าโปรแกรมนะคะ โปรแกรม Excel ของดิฉันนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้า Desktop นะคะ แล้วก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ พอดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของตารางกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของตารางสรุปยอดรายจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ของบริษัทเลิศหรูจำกัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดประเภทของเงินเดือนนะคะ ว่าเงินเดือนเท่านี้เท่านี้อยู่ในระดับไหนนะคะ จะใช้จะมีสามระดับนะคะ ก็คือระดับสูงกลางและต่ำนะคะ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน ไอ เอฟ นะคะ ในการหานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการเข้าสูตรกันเลยนะคะ ก็คือเท่ากับนะคะ ไอ เอฟ เรากดเข้าไปเลย ไอ เอฟ ค่ะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ และเสร็จแล้วก็เราก็คุมตรงเงินเดือนลงมานะคะ ตั้งแต่คนแรกเลยค่ะ ลงมา แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ใส่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า อันนี้นะคะ เราจะตั้งเป็นถ้าน้อยกว่า เจ็ดพัน นะคะ ก็จะให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลูกน้ำตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่าต่ำค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกน้ำ เราใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไอ เอฟ ค่ะ เพื่อหาค่ากลางต่อ ไอ เอฟ ตรงนี้ค่ะ เราก็ดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็คุมตรงเงินเดือนมาเหมือนเดิมค่ะ และเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ตรงนี้นะคะ เราก็จะตั้งเป็น เก้าพัน นะคะ ก็คือถ้าน้อยกว่า เก้าพัน แต่มากกว่า เจ็ดพัน นะคะ ก็จะอยู่ในระดับปานกลางค่ะ และเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกน้ำ แล้วก็ใส่เครื่องหมายอันนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าปานกลางค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า ไอ เอฟ ต่อเลยค่ะ เพื่อหาค่าต่ำ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็คุมตรงเงินเดือนลงมานะคะ เหมือนเดิม แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เราจะตั้งให้เป็นว่าถ้าน้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย แต่มากกว่า เก้าพัน นะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่สูงนะคะ เราก็ใส่ลูกน้ำไปเลยค่ะ ใส่เครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่าสูงค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ปิดนะคะ แล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดสามครั้งค่ะ แล้วกด enter ลงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าเงินเดือนเท่านี้จะอยู่ในระดับที่ปานกลางนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์แบบนี้ทุกทุกคนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา แล้วก็กดมาตรงนี้ แล้วก็มาทำตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเราก็ลากลงมาเลย ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็เขาจะขึ้นมาให้หมดเลยว่าถ้าเงินเดือนอยู่ในระดับที่ หกพันห้าร้อย ก็จะอยู่ในระดับเงินเดือนที่ต่ำนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในระดับที่สูง ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมารวมค่า โอ ที กันเลย เราจะไปเริ่มจากการกดไปคำว่าสูตรตรงนี้นะคะ แล้วก็ผลรวมอัตโนมัติค่ะ แล้วก็กดไปตรงที่ โอ ที รายวันนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายคูณ เครื่องหมายคูณตรงที่นี่ตรงตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นดอกจันนะคะ แล้วกดไปตรงที่วันทำ โอ ที นะคะ แล้วกด enter มาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นผลรวมมาให้เลยว่า ถ้าเราทำ โอ ที ยี่สิบ วันนะคะ วันละ เจ็ดสิบ บาท เราก็จะได้เดือนหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้เสียเวลาทุกข้อนะคะ แล้วก็มาทำตรงนี้ให้เป็นบวกค่ะ แล้วเราก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเป็นหาค่าเงินเดือนบวก โอ ที ต่อนะคะ เราก็ไปตรงที่เดิมค่ะ สูตรผลรวมอัตโนมัติ ผลรวมนะคะ แล้วเราก็มากดตรงเงินเดือน บวก จะใช้เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็รวมค่า โอ ที ตรงนี้เลยค่ะ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าถ้าเงินเดือนเราบวกกับ โอ ที นะคะ ต่อเดือนก็คนนี้นะคะ คนแรกก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ทุกข้อ ทำตรงนี้ให้เป็นบวกแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นการหักประกันสังคมนะคะ ก็คือจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะมาใช้สูตรเหมือนเดิมค่ะ กดที่สูตรผลรวมอัตโนมัติ ผลรวมนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ หักประกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่เอาตรงเงินเดือนบวก โอ ที มาทำนะคะ เราจะไปเอาตรงเงินเดือนหลักเลยค่ะ ก็คือกดตรงนี้นะคะ และเสร็จแล้วเราก็มาหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ก็คือดอกจัน แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าพนักงานคนนี้จะโดนหักค่าประกันสังคมต่อเดือนก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ไม่ให้เสียเวลาเหมือนเดิมค่ะ ทำตรงนี้ให้เป็นบวกแล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการหารับสุทธินะคะ ว่าต่อเดือนนะคะ พนักงานโดนหักประกันสังคมไปแล้วบวก โอ ที ไปแล้วจะได้เงินเดือนต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปเริ่มจากการสูตรเหมือนเดิม ผลรวมอัตโนมัตินะคะ แล้วกดไปตรงที่เงินเดือนบวก โอ ที แล้วก็เป็นการลบนะคะ ลบหักประกันสังคมก็กดตรงนี้เลย สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วกด enter เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าพนักงานคนนี้ต่อเดือนหักประกันสังคมแล้วบวก โอ ที แล้วก็จะได้เงินเดือนทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เพื่อไม่ให้เสียเวลาเหมือนเดิม เราก็ทำตรงนี้ให้เป็นบวกค่ะ แล้วก็ลากลงมา ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาหาผลรวมกันว่าเงินเดือน เงินเดือนของพนักงานทั้งหมดของบริษัทเลิศหรูนะคะสิบคน บริษัทต้องจ่ายเงินเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็มารวมกันได้เลย แล้วกดตรงนี้นะคะ ผลรวมสูตร ผลรวมอัตโนมัติเหมือนเดิม แล้วกดผลรวมกด enter เลยค่ะ ก็จะขึ้นผลรวมมาให้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มาดูวันทำ โอ ที เราก็รวมได้เหมือนกันค่ะ กดตรงนี้สูตรผลรวมอัตโนมัติ ผลรวมกด enter ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มารวม รวม โอ ที รายวันค่ะ ผลรวมอัตโนมัติ ผลรวมกด enter เหมือนเดิมค่ะ ต่อมาเราก็มารวมค่า โอ ที สูตร ผลรวมอัตโนมัติ ผลรวม enter ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะหาผลรวมเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สูตร ผลรวมอัตโนมัติ enter หักประกัน มาดูว่าบริษัทนี้ต้องจ่ายค่า หักค่าประกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผลรวมอัตโนมัติ ผลรวมกด enter ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยอดที่ตรงนี้นะคะ ก็คือยอดของที่บริษัทนะคะ ต้องจ่ายให้พนักงานทั้งหมด สิบ คนนะคะ ต่อเดือนนะคะ ก็เป็น เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการใช้ฟังก์ชัน sum if นะคะ ในการหาจำนวนบุคลากรตามแผนกนะคะ ว่าแต่ละแผนกนะคะ มีพนักงาน แต่แต่ละแผนกเป็นจำนวนกี่คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มจากการเข้าสูตรกันเลยค่ะ เราก็กดเท่ากับนะคะ เท่ากับ แล้วพิมพ์ไปเลยค่ะว่า sum s u m sum if นะคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็ดับเบิลคลิกไปเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปคุมตรงแผนกลงมานะคะ ตั้งแต่คนแรกเลยค่ะ ลงมาถึงคนสุดท้ายเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกน้ำค่ะ ใส่ลูกน้ำตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแผนก หาแผนกแรกก็คือแผนกการเงินนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะคะ แล้วเราก็ไปคุมตรงจำนวนลงมาเลยค่ะ ตั้งแต่คนแรกลงมา ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดค่ะ วงเล็บปิดแบบนี้เราก็ enter เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าแผนกการเงินนะคะ ของบริษัทเลิศหรูนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองคนนะคะ ต่อมา เราก็ทำตรงนี้ กดตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกแล้วเราก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้แบบเป็นการเสียเวลานะคะ ในการพิมพ์สูตรบ่อยๆนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ แผนกธุรการ แล้วกดตรงนี้ แล้วเราก็มาแก้สูตรตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คุมตั้งแต่คนแรกลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นแผนกธุรการนะคะ ทุ แผนก ธุรการ ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาแก้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คลุมตั้งแต่ คนแรกลงมาเลยค่ะ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าแผนกธุรการของบริษัทนี้มีจำนวนหนึ่งคนนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จ ถึงแผนกสุดท้ายค่ะ แล้วแก้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แผนกการตลาด แล้วก็แก้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ทำ ทำไปจนครบเลยนะคะ แล้วก็คลุมลงมาตั้งแต่คนแรกค่ะ แล้วกด enter ก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ ต่อมาก็แผนกงานบุคคล คลุมตรงนี้ แล้วก็ลากตั้งแต่ คนแรก แล้วก็มาแก้ตรงนี้เป็นแผนกพนักงานบุคคลนะคะ พนักงาน แผนกพนักงาน แผนกงานบุคคลนะคะ แผนกงาน บุคคล เราก็แก้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คลุมลงมาตั้งแต่คนแรกค่ะ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าแผนกงานบุคคลนะคะ มีจำนวนสองคนนะคะ ต่อมาแผนกพัสดุก็ทำเหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ไปว่าแผนกพัสดุ แล้วแก้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คลุมตั้งแต่คนแรกลงมา แล้วกด enter เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลย ต่อมาเป็นแผนกบัญชีนะคะ ก็ทำเหมือนเดิม คลุมลงมาตั้งแต่คนแรกค่ะ แก้ตรงนี้เป็นแผนกบัญชีนะคะ แผนกบัญชี แก้ตรงนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ลากลงมาเลยค่ะ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลย ต่อมานะคะ เราก็จะมาเช็คดูว่า ครบตามจำนวนพนักงาน สิบ คนหรือเปล่า เรา ใช้ฟังก์ชัน sum if ในการคำนวณถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราก็มาลองผลรวมตรงนี้ดูนะคะ กดเข้าไปตรงสูตร ผมผลรวมอัตโนมัติ แล้วกด enter ค่ะ ค่ะ ก็จะเท่ากับ สิบ คนนะคะ ก็คือถูกต้องค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้ ฟังก์ชัน count if นะคะ ในการหาระดับเงินเดือนของพนักงานนะคะ ว่าอยู่ในระดับสูง ปานกลาง และต่ำ ของบริษัทเลิศหรูจำกัดนะคะ ว่ามีกี่คนอยู่ในระดับไหนบ้างนะคะ ว่าในระดับสูงมีกี่คน ในระดับปานกลางมีคน และในระดับต่ำมีกี่คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มจากการเข้าสูตรกันเลยนะคะ กดตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ เท่ากับ count if O U N T I F ก็จะขึ้นมาตรงนี้เราก็ดับเบิลคลิกไปเลยค่ะสองที แล้วเสร็จแล้วก็เราก็ไปคุมตรงระดับเงินเดือนตั้งแต่คนแรกลงมาเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาใส่ลูกน้ำ ใส่เครื่องใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่าสูงค่ะ หาค่าสูงก่อนเราก็พิมพ์คำว่าสูง แล้วก็ใส่ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ปิดนะคะ แล้วเราก็ใส่ วงเล็บปิด แล้วก็ enter มาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าพนักงาน เงินเดือนเท่านี้อยู่ในระดับสูงจำนวนห้าคนนะคะ ต่อมาเราจะมาหาปานกลางและต่ำ แล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ลากลงมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็แบบไม่ต้องมานั่งพิมพ์สูตรให้เสียเวลา เราก็มาแก้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ คุมตรงนี้ แล้วก็ตั้งแต่คนแรกลงมาเลยค่ะ แล้วก็มาแก้ตรงนี้เป็นปานกลางนะคะ พิมพ์คำว่าปานกลาง ปานกลาง แล้วกด enter เหมือนเดิมค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าในระดับปานกลางมีหนึ่งคน ต่อมาในระดับต่ำก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็คุมตั้งแต่คนแรกลงมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้คำว่า ต่ำ แล้วกด enter เลยค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่า พนักงานมีเงินเดือนอยู่ในระดับต่ำจำนวนสี่คนนะคะ แล้วก็มาเช็คเหมือนเดิมค่ะ ว่าที่เราใช้ COUNTIF นะคะ ในการคำนวณถูกหรือเปล่า แล้วก็มาดูสูตรผลรวมอัตโนมัติ แล้วกด enter เลยค่ะ ว่าครบสิบคนไหม ค่ะ ครบสิบคนก็แสดงว่าที่เราคำนวณมานะคะ ถูกหมดเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือการคำนวณอย่างง่ายนะคะ จะเป็นการหาผลบวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเครื่องคิดเลขนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในการรวมค่า โอ ที ตรงนี้นะคะ เราก็จะเอา โอ ที รายวันตรงนี้นะคะ มาคูณกับวันทำ โอ ที ตรงนี้เราก็จะได้รวมค่า โอ ที ตรงนี้มา ต่อมาก็จะเป็นเงินเดือนบวก โอ ที เราก็จะเอาเงินเดือนตรงนี้นะคะ มาบวกกับ ก็คือจะเอามาบวกกับรวมค่า โอ ที ตรงนี้เราก็จะได้เป็นช่องเงินเดือนนะคะ จะจะได้เป็นช่องเงินเดือนบวก โอ ที ต่อมานะคะ การหักประกันประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็ใช้เงินเดือนตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็นการคูณนะคะ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้มา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรับสุทธิ การรับสุทธิเราก็จะเอาเงินเดือนบวก โอ ที ตรงนี้นะคะ มาลบกับการหักประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้มานะคะ ต่อมานะคะ ฟังก์ชัน ไอ เอฟ นะคะ จะเป็นการจัดประเภทของเงินเดือนนะคะ ว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ สูง กลาง ต่ำนะคะ เช่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดระดับเงินเดือนว่าพนักงานคนนี้เงินเดือนเท่านี้อยู่ในระดับตรงนี้นะคะ เนี่ยพอเราคำนวณมานะคะ เราใช้ฟังก์ชัน if ในการหามาเราก็จะได้ตรงนี้มานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟังก์ชัน count if นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาระดับเงินเดือนของพนักงานนะคะ ว่าแต่ละระดับนะคะมีจำนวนกี่รายนะคะ เช่นตรงนี้ค่ะ เราก็จะใช้สูตรฟังก์ชัน count if นะคะ ในการหา พอเราแทนสูตรเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้มานะคะ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน sum if นะคะ ก็จะเป็นการหาผลรวมจำนวนพนักงานแต่แต่ละแผนกนะคะ ว่ามีกี่คนนะคะ เช่นตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ใส่สูตรไปนะคะ แทนสูตรเข้าไป sum if นะคะ เราก็จะได้มาว่าแผนกการเงินมีพนักงานสองคนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนของการเซฟค่ะ เรากดไปตรงที่ไฟล์ค่ะ แล้วเราก็ไปบันทึกเป็นเลยค่ะ เราต้องการให้งานอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ แล้วเราก็มาพิมพ์ชื่อไฟล์งานเลยค่ะ ว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไร อันนี้เราพิมพ์ไปว่าเงินเดือนพนักงาน แล้วกดบันทึกไปเลยค่ะ ค่ะ พอเรากดเข้าไปก็จะขึ้นมาตรงที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงหน้าเดสก์ท็อปอย่างนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปดูงานได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะอย่างนี้นะคะ ก็คือหน้าตางานของเรา ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ